สวัสดีครับ วันนี้เราจะทำ ต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะครับ ส่วนผสมมีดังนี้นะครับ อันดับแรกนะครับนำหม้อมาตั้งแล้วก็ใส่น้ำนะครับ เปิดไฟให้เดือดก่อนนะครับ อันดับต่อไปเมื่อน้ำเดือดแล้วเราจะใส่กระดูกอ่อนนะครับ แล้วจะเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆนะครับถ้ามีฟองต้องช้อนฟองออกนะครับ เคี่ยว จนกว่า จะนิ่มจะได้ที่นะครับ สักประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ส่วนผสมของเครื่องปรุงต้มยำมีดังนี้นะครับ หลังจากเคี่ยวไปแล้วหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับถ้าเกิดมีฟองก็ต้องช้อนฟองออกด้วยนะครับ เสร็จแล้ว เราก็จะใส่ หอมใหญ่แดงบุนะครับ ตะไคร้บุนะครับ แล้วก็ข่าบุนะครับ ใส่ลงไป ครับใบมะกรูดด้วยนะครับเป็น เครื่อง ปรุงรสของเรานะครับ แล้วก็ปิดฝารอเดือดอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราใส่เครื่องแล้วเราจะปล่อยให้เดือดนะครับต่อไปเราจะปรุงรสเราจะใส่ซอสปรุงรสนะครับ ใส่เกลือครับ ผักชีฝรั่งครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะ ใส่พริกใส่อะไรด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะตำพริกก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะบุพริกขี้หนูนะครับให้พอหยาบๆก็พอนะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการปรุงรสนะครับเราจะใส่พริกขี้หนูลงไปก่อนนะครับ แล้วตามด้วยมะนาวแต่ของเราไม่ใส่น้ำปลานะครับเพราะเราใส่เกลือใส่ซอสปรุงรสไปแล้วนะครับ มะนาวแล้วแต่ชอบนะครับว่าจะเอาเปรี้ยวขนาดไหนนะครับ แล้วเราจะคนให้เข้ากันนะครับ เพื่อรสชาติจะได้อร่อยนะครับ และน่ากิน เป็นไงครับของเราน่าทานไหมครับ เป็นไงครับ ของเราน่าทานไหมครับ ถ้าชอบฝากกดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ วันหลังเรามีคลิปใหม่ๆ เราจะมานำเสนออีกนะครับ ขอบคุณครับ